ศิลปินทุกชีวิตบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชัยภูมิเด้อนะครับศิลปินชัยภูมิเฮาหลายคนเลยนะครับน้องอายสุวรรณ
เอาคืองามแถลืมเห็นตอนนี้
โอ้ยใส่หลายมือแล้ว
นางเอกหมอลำใจเกินร้อยอยู่
บ่เอก
สวย
ชัย
บ่ได้มาไทยหลายมือ
ภูมิพระเอก
ไปว่าสวยเขาปักสวย
ตั้ง
เออยังว่างามแหม่
วัฒนากรพระเอกตั้มสุวรรณชัยกับมีแต่คนชัยภูมิเด้พี่น้องครับมือนี้มาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชัยภูมิพี่น้องเข้าเสียหมอลำจนสอดแกงเลยนะครับออกกันในช่วงลำเลืองต้องขอทำนอง
ร้านใดล่ะ เฮาก็เอาผ้า เฮาซื้อผ้าพื้นมาปักเอาจังซี่เป็นราศีแปลกๆร้านใด
สั่งก็ไปดู
ขอนแก่นกับสามศิลปินพระเอกหนุ่มครับเราสร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่ 8ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามครับ
แต่ว่าสร้างแต่ว่ายามมันน่ะยามมันหลุดอะมันหลุดออกไปเลย ปักกันนี่
กล้องสวยอยู่มันดำมันเหลี่ยมงามเลย
หมอลำใจเกินร้อยปีที่ 8เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องตะกอนทำนอง
สุด
ปีนี้
ขอนแก่น
สุดปัก
ปีนี้หัวหน้าสูทสีดำหลายๆ
มหาสารคามคือบ้านเกิดจากเมืองตะกศิลานครดินแดนแห่งอารยธรรม9 ล้านประเพณีมีของดีคือหมอลำด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้8 ปี 8 ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดีมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
แม่คอยเนี้ยจะตัวหนึ่ง ไปกระสีใส่ออกไปคู่เจ้าเขาหลงว่าไปคือเอง
บัวจะมาเธอใส่ถอ
เอาไปใส่ได้เลยนี่
ว้าย
มันยืด
บ่ยืด
เอา หย่อนก็จะเถียงกว่าแก่เอา
ถ้าแบบนี้ใส่มันบ่ยืด
มันบ่ยืด มันเป็นไส้มันเด็ก
ว่า
ว่าถ้ามันยืดอีหลีเธอใส่แล้วมันจะเป็นลักษณะอะไรอ่ะ
อันต่อพาได้อยู่
มันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นจ้อยๆเดี๋ยวพี่
ว้าย
ผู้หวังสิ
อย่าว่าเป็นใจจอยถอ
เราต้องสร้างตัดแล้วล่ะค่ะ
มันเป็นสูตรปิดบังอำพรางหุ่นเนาะ
ต้องสั่งตัดจากชุดแล้ว
เนี่ยแยกจนบ่ได้ยืด
เราต้องสร้างตัดแล้ว
ว้ายจะสั่งตัด
หา
จะสั่งตัด
เอาเสียก็บ่ได้คิดหยังหลายเฮาก็
บ่ได้ยืดเด้อ
ไอ้มันบ่เหลี่ยมล่ะบ่แค่บ่เหลี่ยม
ไม่แต่มันก็น่ารักไง แต่ถ้าเป็นกากเพชรก็จะสวยอีกอย่าง
ยกไปนี่
แต่สีนี่แหละมันน่ารักแล้วมันสวยแล้วซอส
เสียงใจวายเลยล่ะ
แดงใจไว้ถือใจบอกหัวหลอด
สุดท้ายคือต้องทำใจ
สุกแดงนะคะวันนี้เป็นซุปไก่ค่ะเป็นไก่ค่ะ ไก่น้อยย้อมสี
ไก่ยัง ไก่ยัง
ไก่น้อยที่เขาย้อมสีขายตะเกานะสีแดงโอ้ผู้สีอย่างเห็นบ่เห็นบ่
ตัวละ10 บาท
บ้านมูเจ้ามีว่าพี่น้องตัวละ10 บาทไก่น้อยย้อมสีซื้อไว้เป็นเลี้ยง
เลี้ยงมาพอเดียนเป็นเลี้ยงเบิด
เลี้ยง ว่าเขาเลี้ยงกับสีเดียวกันเบิด คือสร้างมาเจ็ดสีอยู่ ชุด ชื่อชุดวันนี้
ขอบคุณช่อดอกไม้นะครับ
ไก่น้อยย้อม
ขอบคุณแรงบันดาลใจขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ไม่ได้ยอมมันเป็นไก่สีเลย
แม่มานั่ง
ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ
เออ มาถ่ายรูปมึงหยอก
สิขึ้นบ่
มานั่งมู่แม่บอก
อาร์ต อาร์ต เอา
เสียงปรบมือต้อนรับแอ
เสียงห้องก็ได้
นอรดีครับ
เอา ปลา ของน้ำจวน
แม่หัว แม่หัวอีหา
คือใส่สวยแต่
ไก่เกียร์เกียร์ที่อามก็ได้
พี่น้องมึง
ชั่วโมงบิน
หาเสียงงามแต่เนาะ
มาได้เมื่อกี้
ไปแน่นอนไป
พ่อคนจะได้สลับผู้ว่า ผู้ว่าบอย
ผู้ว่าบ่อย
ท่านผู้ว่า
ก็คือได้อำเภอกันทรา
แค่สิได้เป็นอีหลีสำเร็จล่ะ
ว่าเสือไปหิวมาพอดีจังหวะหมอ
เรื่องเสือได้เรื่องผ่าเข้ามา โคตรพ่อแล้ว
คือหลีวะ
งามงามแม่
คือแตกคือว่า
มาบ่อย
ครับ
พี่บอยจำไม่ได้เบิ้งบอยมา8-9 ปีบ่เฮ้ยตอนนั้นไปเบิ้งแล้วที่เอาเงินแลนให้บอยน่ะ
อ๋อครับ
อ๋อคนน่ะจำว่าได้อะ เงินแลนเศร้าไว้ขานะน้องบอยจำพี่ได้ป่ะ
มันก็จำไม่ได้แล้วเนาะมันโดน
8-9 ปีเพิ่งได้บอยพี่เพิ่งไม่ได้มาเนี่ยกลับมาตั้งแต่หลังโควิดอ่ะ
เออ ครับครับ
พี่ว่า บอยให้เงินแลนเงินแลนไม่ได้ใส่ก็จะจำว่าได้บ่ว่าแจงเสีย
คือมาสวยเลย
ยินดีน้ำเด้
อีหลีใส่ได้พอดีค่ะแม่เสีย
อ
อันนี้คือบอกไปแจกอันนี้อ่ะ
อีหลีเลย
ใส่คืออีหลีเลย
คือผู้ว่าราชการ
นี่บึ่งแล้วนางทั้งหลังไปเรื่อยไปทั้ง
ทั้งคุณบ่
แม่น
จะไปหาเรากันเมื่อนานจะอยู่น้ำกันกับเธอสองคน
ของสอยดาวกันผู้บ่าวสาวพี่น้อง
ขนมในกล่องง่ายๆอยู่
อันนี้ของใครนี่
อันนี้บอก เรามู่หนูเราไปซอย
อะไร บักลายหนึ่ง
แมนถึงสุด ไงแม่นเหมือน กูน่ะจวงมันโชคดีมันได้หม้อหุงข้าวได้พัดลมหมดอ่ะ
ไอ้จวงมันนั่นดวงดีเท่าไหร่หรอก แม่ ร้อยดาว ไว้สะอ่อน